สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2563 จัดไปอย่าให้เสียครับกับศึกเวิลด์สเตเดียมครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสานครศรีนะครับหรือคุณสกลสุวรรณพงศ์นะครับถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีเวลา 14.45 น.ถึง 16.45 น.นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกรรมการผู้ตัดสินมาจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับนำโดยอาจารย์สมาร์ทจันทคอยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเวิร์ลสยามสเตเดียมนะครับจัดโดย เสานครศรีรับรองว่าวันนี้ได้เสียถูกคู่แน่นอนนะครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแก่นศักดิ์สอเทียนโพหรือแก่นศักดิ์สิทธิ์จ่าพันนะครับตอนนี้ก็เป็นผู้หมวดพันไปแล้วนักชกจากเมืองกระบี่ซ้อมที่ค่ายสอเทียนโพที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เจอทางด้านประตักเงินปากบางคำกล้าคำข้าวนะครับหรือซินบีมวยไทยนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่หลายสีเสื้อนะครับสวิรพลก็เคยใช้ครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าก็ชั่งได้เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านแก่นศักดิ์สอเทียนโพกันบ้างนะครับก็ไปแพ้น็อกทางด้านเพชรภูตะวันเพชรอะไหล่ซิ่งในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินไปแพ้น็อกทางด้านสมานชัย TBM ยิมในยกที่ 3 เมื่อ วันที่ 7 มีนาคม 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านหยกเพชรสกุลวงศ์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแก่นศักดิ์สอเทียนโพนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านประตักเงินปากบางคำข้าวนะครับหรือซินบีมวยไทยหรือสุทธิลักษณ์สวีรพลนะครับก็วันนี้ฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรท่าเรือซีต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมาเมื่อที่ 29 พฤศจิกายน 259 ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะ TKO 4 โชคกุญชรกสกุลเชื้อเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 259 ที่ลุมพินีล่าสุดไปชนะในอันชนะ TKO 4 เพชรอนันต์ปจรินศักดิ์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 263 ที่จังหวัดพัทลุงครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านประตักเงินปากบางคำข้าวนะครับหรือซินบีมวยไทยนะครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแก่นศักดิ์สอเทียนโพนะครับหรือสิทธิ์จ่าพันนะครับวันนี้เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงปั้มตีดีครับฟอร์มหลังนี่ก็เพิ่งไป แจ้งเกิดมาวันนี้ความมั่นอกมั่นใจดีกว่า แล้วก็ต่อยบ่อยต่อเนื่องกว่าร่างกายดีกว่า วันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับ คู่ที่ 1 ในรายการออกไปที่ทางด้านแก่นศักดิ์สอเทียนโพนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ 2 ในวันนี้ครับเป็นการพบระหว่างทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ หรือน้องแชมป์โต๊ะจีนแม่ประยูนนะครับ นักชกจากนครราชสีมานะครับ ก็วันนี้เจอทางด้านก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ หรือก้องระยองอสบายแท้นะครับ วันนี้ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์นักชกจากระยองนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้กันบ้างนะครับ ก็ไปชนะนอกทางด้านก้องระยองอสบายแท้ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2562 ที่ราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านบรรเลอฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็มาชนะน็อกเพชรสาลิศสิทธิ์แลมโบอีสานเมื่อในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 263 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ล่าสุดนะครับมาชนะน็อกฮ่องเต้ลินมวยไทย ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 8 กันยายน 263 ที่เวทีมวยธนากรสเตเดียม ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับ มวยคู่นี้เคยพลิกแพ้ชนะกันมาครับผัดแพ้ผัดชนะกันมา วันนี้เจอกันใหม่ครับ ก็น่าติดตามนะครับ ฟอร์มหลังของก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับ ก็ไปชนะคะแนนเพชรศิลาวออุรชา เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไปแพ้นอกเพชรศิลาวออุรชา เมื่อวันที่ 4 กันยายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตและก็ล่าสุดไปชนะนอกทางด้านขุนพลขุนศึกนะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับ ฝีมือดีหลักเหลี่ยมดี และก็เข่าในดี วันนี้นิ่งๆ อย่ากระเพื่อมนะครับ คอยดักเตะดักแทง รับรองว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ คู่ที่ 2 ในรายการนะครับ วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับ จัดไปอย่าให้เสีย แล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ยอดแสนชัยในยกเอท่าสาลานะครับ ก็ดีกรีก็เป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่น 147 ปอนด์นะครับ วันนี้เจอทางด้านร้อยล้านวอริเออร์มวยไทยแคมป์พัทยา หรือร้อยล้านเกียรติกำธรนะครับ วันนี้ชกกันที่พิกัด 147 กับ 150 ปอนด์ทางด้านยอดแสนชัยก็ ต่อย 150 ปอนด์ทั้งคู่นะครับไม่ได้ต่อน้ำหนักครับนั่นคือรุ่นแชมป์นะครับต่อย 150 ปอนด์ครับฝีมือดีทั้งคู่ครับแต่ว่าการยืนระยะทางด้านยอดแสนชัยนี่น่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดแสนชัยในยกเอท่าศาลากันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนทางด้านทานาวิลเลียนนักชกจากบราซิลเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 262 ที่ถนนพระอาทิตย์แล้วไปชนะคะแนน103,000พุ่มพันม่วงเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 263 ที่หัวหมากนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นเวลเตอร์เวท 147 ปอนด์ แล้วก็ไปชนะน็อกทางด้านก้องไก่สจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังทางด้านยอดแสนชัยในยกเอท่าศาลานะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านร้อยล้านวอริเออร์มวยไทยแคมป์พัทยาหรือเกียรติกำธรนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้าน นาดาโกเมสนักชกจากบราซิลเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 262 ที่เดอะบาซ่ารัชดานะครับแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านลิซ่าเควันมวยไทยนักชกอิหร่านเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2562 ที่รัชดาในยกที่ 1 แล้วก็ล่าสุดไปเสมอกับทางด้านลุงรัฐพุ่มพันม่วงเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 3 หนุ่ม 3 มุมนะครับวันนั้นครับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดแสนชัยในยกเอท่าศาลานะครับดีกรีก็เป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่น 147 ปอนด์ครับผมมองว่าเป็นมวยฟอร์มสดสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าค้ำแทงบูดูดันอาวุธครบเครื่องแข็งแกร่งกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่ 3 ในรายการออกไปที่ทางด้านยอดแสนชัยในยกเอท่าศาลานะครับเดี๋ยวเรามาต่อคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งนะครับระหว่างเพชรพงันทีเด็ด 99 หรือเพชรดำเพชร 40,000 ครับนักชกจากนครศรีธรรมราชเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างวันชนะนอนลิศรหรืออบุญช่วยนะครับ หรือทางด้านอบุญช่วยในมาแทนนะครับมาเข้าเวรแทนของชาคิดอพิมลศรีครับผมมองว่าวันนี้เป็นมวยที่ถูกคู่นะครับครับมาถึงฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพงันทีเด็ด 99 กันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนเบิกบานโจนูโวเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 263 ที่ราชดำเนินและแพ้คะแนนวันชนะอบุญช่วยเมื่อวันที่ 29 กันยายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านวันชนะนอนลิศรเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 263 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพงันทีเด็ด 99 นะครับส่วนทางด้านวันชนะนรลิศรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังกันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนเทพบุตรไดมอนด์ 98 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 263 ที่วิกหมอชิต แล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรพะงันทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 29 กันยายน 263 ที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรพะงันทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีราชดำเนินครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวันชนะ น.นริศรนะครับ สำหรับคู่ที่ 4 ในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรพะงันทีเด็ด 99 นะครับ มวยเข่าในเหนียวแน่น เข่าในอาชีพ เปิดเกมสาดแข้งแทงเข่า บู๊ดุดัน มีเข่ายัดไส้ มีศอก มีอาวุธครบเครื่อง อาวุธหนัก อาวุธแรง วันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นวันชนะ น.นริศรไปได้นะครับ คู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรพะงันทีเด็ด 99 รับรองวันนี้ย้ำแค้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ